ลูกมีเมียแล้ว
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาฟังเรื่องผีปอบ แห่งอำเภอ NaYia จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ กับพี่ปรีชานามคุณอะไรครับพี่ปรีชา
คำอุดครับ
คำอุดนะครับ
ครับ
เรื่องราวของปรีชาน่าสนใจมากนะครับ นายกนายกอบต
นายกเทศบาลเทศ
เทนายกเทศบาล
เออเทศมนตรีนี่แหละ
เทศมนตรีชื่ออะไรครับตอนนั้น
ชื่อนายนันเอ่อนายนันจูมณี
ครับผม
อืม ก็
นายกคนนี้ถึงกับเรี่ยรายเงินเพื่อที่จะปราบผีปอบ
ครับ
ยังไงครับ พี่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 ปรีชาเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็ ปีนั้นมันจะมีคนตายเฉพาะผีปอบนี่เยอะ
ครับผม
เออเดือดร้อนทั้งหมู่บ้าน
ครับ
มาก็ไปหาหมอผีมาไล่ แล้วก็ ชาวบ้านก็เต็มใจที่จะ ออกเงิน
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ไล่ผี
บ้านพี่จ่ายไหม
ตอนนั้นผมอยู่กรุงเทพนะแต่
ครับผม
นายกแกอยู่บ้านนี่แหละ
ครับ
แล้วก็พูดว่าเออ ก็ไม่เยอะหรอกบ้านไม่กี่ตังค์หรอก
บ้านละสิบบาทห้าบาทสิบบาท
ครับเอามารวมกันแล้วก็
ลงขันเพื่อไปหาผีปะมือ
เพื่อเพื่อไปไล่ผีปอบจ้างหมอผีมาไล่ผีปอบครับ
ครับ
อ่านี่แหละ
หมอผีหมอพื้นบ้านเอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ครับ
ครับไปได้ไปได้หมอที่ไหนมา
ต้องไป ไม่รู้แกไปได้มาจากไหนนะผมก็ไม่รู้
ครับผม ไล่อยู่กี่วันถึงออก
โอ้หลายวันนะ
ครับผม
ต้องมีถือดาบถืออะไรมีคนมองเห็นเนี่ยคล้ายๆเขาทำทั่วไปนั่นแหละ
ครับผม
เออมีคนคนไหนจะมองเห็นผีปอบจะไล่ผีปอบได้บ้างอ่ะ
ครับผม
เออไปเข้าสิงร่างแล้วก็วิ่งไล่ถือดาบไล่ฟันแล้วเข้ากอไผ่เข้าอะไรเนี่ย
ครับ
นั่นแหละ
คือหลายคนมองเป็นเรื่องตลก แต่คนที่นี่ไม่ตลกไม่ออก
แต่ออกไม่ออกเพราะว่ามีคนตายจริงๆ
มีคนตายจริงๆ
ครับ
ทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมพี่ปีชา
ทุกวันนี้คงน่าจะถ้าจะมีก็ไม่เยอะนะ
ครับ
แต่นี่เดี๋ยวนี้มันเป็นคนสมัยใหม่เขาไม่เท่าไหร่
ครับผม
ไม่เหมือนตอนนั้นนะ
ครับ
ตอนนั้นมันมันเยอะจริง
ครับ คนตายไปหลายสิบคน
ๆหลายครับ
เขาถึงกับสร้าง รูปปั้นของอานาย
ของของของนายกไว้นะ
นายกไว้ที่หน้าอำเภอ
ครับ ที่อ่าหน้าวัดหนองประพงเนี่ยของ
วัดหนองประพงเนี่ยนะ
อ่าที่ NaYia เนี่ยมีวัดหนองประพงตรงเนี้ย
วัดหนวัดสาของ
สาขา
สาขาของหนองป่าพงที่ NaYia
ครับนายกคนนั้นยังเป็นอนุสรณ์อยู่ตรงนี้เขาปั้นรูปปั้นไว้ตรงนี้เลย
นายกสามารถไล่ปอบได้
ไม่ใช่แกไปจ้างเขามาไง
ครับ เป็นนายกไล่ปอบได้
ครับ
ไปจ้างเขาไปไล่ปอบ
ครับ ไม่ใช่แกไล่นะแกจ้างเขามา
เออ คนเลยปั้นอนุสาวรีย์ไว้ให้เลย
เออเขาปั้นไม่ได้ปั้นเพราะไล่ผีปอบหรอกปั้นเพราะว่าแกก่อตั้งอำเภอ
ครับ
NaYia
อ๋อ เป็นคนก่อตั้งอำเภอ NaYia
ใช่คือไปขอไปอะไรสู้กับอำตำบลอื่นแล้วได้มาเป็นอำเภอไง
ครับผม
อืม
คนนี้เป็นคนต่อสู้
ครับ
เนี่ยนะครับ ก่อนนี้อำเภอ NaYia เป็นอำเภออะไร
เป็นตำบล NaYia เฉยๆขึ้นอำเภอเดช
เป็นตำบล NaYia เฉยๆ ครับผม
แต่จะแข่งขันกับตำบลนาสวง
ครับผม
แต่แกไปต่อสู้มาได้ไง
ครับผม
แกเป็นครูอยู่ในกรุงเทพเมื่อก่อนนี่เป็นอาจารย์สอนอยู่ในกรุงเทพ
ครับผม
แต่แกจะมาพัฒนาบ้านเกิดไง มาพัฒนาบ้านเกิดให้เป็นเป็นอำเภอไง
ครับผม
เออเขาก็เลยเอาแกเป็นอนุสรณ์ไว้ว่า
อนุสรณ์แห่งคนก่อตั้งอำเภอนาเยีย
ใช่
ครับผมพี่ในนาเยียมีวัดสวยๆหลายวัดไหม
ก็สวยนะ
ครับผม
อืม อย่างวัดอุดมวนาสรรค์วัดไอ้สาขาหนองประพงนี่ก็สวย
ครับผม
เออเขาทำอยู่ในป่าช้าเก่า
ครับผม
เออ สวย
ครับ
อย่างไอ้นี่ก็ เคยได้ยินไหม
ครับ
ที่เขาเรียกว่าวังปลาพญายางเนี่ย
ไม่คือวังปลา
เออพญายางต้น
พญายางคือวังอะไรครับ
คือมันเป็นต้นยางใหญ่ตัวนั้นใหญ่มากในเขตเนี้ยใหญ่กว่าเพื่อนเลย
ครับผม ครับต้นยางนา
เออต้น ใช่ใช่มัน
ก็ก็กลายเป็นวังพญายาง
ใช่
เป็นยางนาใหญ่มากขนาดไหนครับ
โอ้ใหญ่มากใหญ่จริง
ครับผมหลายสิบคนโอบ
ๆหลายสิบคนครับ
ครับผมแล้วมันหายไปไหน
ยังอยู่นั่นแหละ ไปทุกวันนี้ก็อยู่
ต้นต้นต้นยางนี่ยังอยู่ไหม
ครับยังอยู่ครับ
โอ้โหเสียดายนะครับ วังพญายางเป็นต้นยางนาขนาดใหญ่
ครับ มันจะเป็นอนุสรณ์ของอำเภอนาเยียไง
ครับผม
อ่าเขาจะเป็นคำขวัญเลยเขาจะพูดไว้ของอำเภอนาเยียผมก็จำคำขวัญไม่ได้นะแต่มันเกี่ยวกับต้นยางต้นนี้แหละ
ครับ อ่า ต้นยางต้นนี้
ครับ
มีต้นยางนาที่ใหญ่มาก
ครับ
นี่นะครับเสียเสียดายผมมาคุยกับพี่
ครับ มันมันเป็นระดับจังหวัดนะใหญ่กว่าในจังหวัดนี้มันใหญ่กว่าเพื่อนอ่ะ
อ่า
อ่าจังหวัดยังรู้เลยมันมาเปิดงานทำเป็นวังควายพญายางนะ
ครับ อ่า
อ่า ในจังหวัดอุบลนี่มันใหญ่กว่าเพื่อน
ครับผม
อ่าต้นเนี้ย
เสียดายนะครับมามาดึกไปหน่อย ครับมันเป็นเป็นบริเวณวัดหรือเป็นเป็นป่าช้า
เขตวัดครับเขตวัดครับ
อยู่ในวัดปลอดภัยแล้ว
ครับอยู่ในวัดเขตปลอดภัย
ครับผม
อ่าแต่อายุมันจะไปอยู่อีกไปได้เท่าไหร่ยังไม่รู้
อ่าวัดอยู่ในวัดอะไรฮะ
นี่วัดไอเขาเรียกวัดบ้านนาเยีย
อยู่ในวัดบ้านนาเยีย
ครับ
ไม่ใช่วัดนาเยียนะ
อันนี้เป็นเขาจะเรียกเป็นวัดบ้านนาเยียวัดวัดดั้งเดิมวัดตั้งแต่ก่อนเพื่อนนี่แหละ
ครับ เดี๋ยวก่อน
อยู่ตรงสะพานโดมอ่ะ
เอาตรงวัดสะพานโดมวัดเนี้ยนะ
ครับ ครับ
หุยผมผ่านมาเมื่อเช้านี้
อ่า
วัดนาวัดชื่อเดียวกับอำเภอ
ก็ถ้า ครับ
ครับผมสะพานโดม
เออสะพานโดมถ้าเราวิ่งไปทางนี้อยู่ซ้ายมือมองไปเห็นต้นยางใหญ่
เป็นตังอา
ยืนยืนต้นสง่าอย่างนั้นแหละ
เสียดายนะครับไม่ได้มากลางวันกลางวันนะครับ วัด วัดอะไรนะ
วัด
วัดบ้านนาเยีย
วัดบ้านนาเยีย
อำเภอนาเยียนะครับ
ครับ
ก็เก็บเล็กๆน้อยๆระหว่างที่รอรอกลับกรุงเทพนะครับเลยคุยกับพี่ปีชานะครับ
ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวชมดู
ครับผม นี่เรื่องเรื่องเล่าง่ายๆ
ครับ
จากวงกินข้าวกัน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ปีชา
คำอุดครับ
คำอุ่นครับ